สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้คำล่องพาพี่พาน้องฟังช้ำรักจากอุบลครับ เอ้า บ่ต้องเวลาคาฟิวพี่น้อง นำเลยครับผม เมื่อมองฟ้าหม่น คิดถึงอุบลบ้านแฟน ไม่พบแม่ตาซ่อนแลน บ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน คิดฮอดทูนหัว แม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล แห่เทียนพรรษานัดเจอหน้ามน แต่สาวอุบลก็เงียบหาย ห่างไกลขวัญอ่อน บ่าวยโสธรโศกสาร โอ้สาวเมืองดอกบัวบาน ยามร้างห่างกัน อ้ายนั้นหวั่นไหว สวนพญาแถน เสียงบั้งไฟแสนกับพี่ชาย เจ้าลืมแล้วบ่แม่ยอดผักไส ความหลังบั้งไฟยโสธร แก่งสะพือ เคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดื่อและหาดสวนยา ล่องเรือลำมูล ชมคูนเหลืองอ่อน พาเธอเที่ยวแถนผาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาขวัญอ่อน ชมโขงสีคูนเชื่อมมูลสีคราม เมื่อมองฟ้าหม่น คิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือ บ่เห็นหน้าแฟน พี่แสนวาบวาม กลับมายโส มานั่งโศกาอยู่หน้าถ้ำ เมื่อมองเมฆฟ้าสีหม่นปนคราม คิดถึงโฉมงาม เมืองดอกบัว แก่งสะพือ เคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดื่อและหาดสวนยา ล่องเรือลำมูลชมคูนเหลืองอ่อน พาเธอเที่ยวแขนผาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธ ร เคยได้พาขวัญอ่อน ชมโขงสีคูนเชื่อมมูลสีคราม เมื่อมองฟ้าหม่น คิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือ บ่เห็นหน้าแฟน พี่แสนวาบวาม กลับมายโส มานั่งโศกาอยู่หน้าถ้ำ เมื่อมองเมฆฟ้าสีหม่นปนคราม คิดถึงโฉมงาม เมืองดอกบัว เอา เพลงนี้ส่ำนี้พี่น้อง ไว้พบกันเพลงหน้า สวัสดีครับผม